เอา เจอคนขยันพอดีเลยครับ วันนี้โชคดีจัง
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อ่า อืม
<laughs> เพิ่งจะมาถึง
โอ
กำลังมาที่รดน้ำไอ้นี่
้
กอไผ่พอดีตรงนี้มันไอ้ ท่อน้ำมันไม่ถึง แล้วมันอยู่ติดคลองแล้วไผ่มันแห้ง ให้ ลุงคนดูแลสวนเขาทำไอ้นี่ให้กระบวยตัก ออกกำลังแขนออกกำลังกายแขนไง น้ำทรงเน่าๆ เพราะว่า ฝนตกรดฟางเราปูฟางแบบทั่วอะไรไง พอตกรดมาแล้วมันก็ไหลลงมาใช่ไหมมันก็จะเป็นฟางเน่า แต่ว่าเดี๋ยวมันก็หาย เป็นไปตามธรรมชาติเนาะ เป็นปุ๋ยไป ออกกำลังกายไปในตัว เดี๋ยวต้องเอาดินมาใส่ เอาดินแล้วเอาขี้งวงมาโป๊ะๆจังหน่อยเผื่อมันจะได้กินหน่อ ไม้พวกหน่อไม้หน่อลวก แต่ตรงนี้มันเป็นเหมือนแบบเป็นเหมือนคะนาน่ะ ก็เลยกลัวดินมันที่ไหลลงเลยไม่ทันได้เอามาโป๊ะ เซตต้นนึงนี่ก็กล้ามแขนขึ้นพอดี เงียบเงียบ ไม่ต้องไปขึ้นลู่วิ่งออกกำลังกาย ทำแบบนี้ก็ออกกำลังกายไปในตัว แถมได้ประโยชน์ด้วย